ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้พบพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับผมช่องสอปิ่นแก้วอีกคือเก่าครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งงัวงามอีกคอกหนึ่งเนาะครับเนาะคืองัวงามของคุณพ่อแอมงัวงามงัวงามของเพิ่นก็มีอยู่หลายโตเพิ่นว่าเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาไปเบิ่งไปชมเนาะครับเนาะว่างัวเพิ่นสิงามส่ำใดงามอีหลีบ่เนาะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเนาะครับเนาะครับไปกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ฟาร์มของเพิ่นเนาะครับเนาะพ่อแอมงัวงามของเฮาเดี๋ยวนะครับเนาะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งครับก็มาฮอดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องใส่ละเนาะคุณพ่อแอมเนาะพ่อแอมสวัสดีครับผมนี่แหละครับผมคุณพ่อแอมงัวงามเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละคอกฟาร์มของเพิ่นอ่าคุณพ่อเลี้ยงงัวมาโดนยังครับ
โอ้มาโดนแล้วหลายปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วแม่นบ่ประมาณประมาณจักปีได้ครับ
ครับ โอ้
พ่อ
มันยี่สิบปีแล้วบ่
ยี่สิบสามสิบปีได้เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นแต่ก่อนเลี้ยงงัวไทย
อ๋อแต่ก่อนเลี้ยงงัวไทย
แม่น
โอ
ขายงัว้ไทยเมิดมาซื้องัวมื้อนี้เลี้ยง
อ๋อมักงัวงามบัดนี้
มักงัวงามคนมักงัวงามมาแต่เก่า
อ๋อ อ๋อมักงัวงามมาแต่เก่าแต่หากเลี้ยงงัวไทยก่อน
แม่น แม่นสมัยแต่กี้มันเลี้ยงแต่งัวไทย
อ๋อ อ๋อ
เลยขายหมูงัวไทยหมดมาซื้อพวกบราห์มันเลี้ยง
นี่ อ๋อแต่กี้เลี้ยงงัวไทย
แม่น
ทีนี้เลี้ยงงัวไทยมาแล้วก็เลยขายถิ่มไป
ขายที่หมด
ขายถิ่มเบิดแล้วมาหันมาเลี้ยงบามันเฮา
บราห์มัน
บามันงัวงามเฮาเนาะเนาะ
แม่น
โอ้นี่แหละครับผมพ่อแม่พี่น้องอ่าคุณพ่อแอมงัวงามอ่าเพิ่นอยู่บ้านสมเจริญเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มาเบิ่งฟาร์มของเพิ่นนี่แหละครับก่อนเพิ่นสิได้มาเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงงัวไทยมาก่อนเพิ่นว่า
อืมเลี้ยงงัวพื้นบ้าน
ครับเรื่องงัวพื้นบ้านของเฮาเนาะอ้าวบัดนี้เฮามาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้เลยเนาะครับคุณพ่อเนาะเนี่ยคุณพ่อไอ้สองสาวน้อยเนี่ยเป็นลูกตัวใดคุณพ่อ
ตัวนั้น
ตัวนั้นเป็นลูกของ
ของ
พีแซดหนึ่งสามศูนย์ครับ
เออ
อ๋อตัวนี้
ปีศาจแดง
อ๋อลูกปีศาจแดงเนาะครับเนาะ
ครับ
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะลูกปีศาจแดงอ๋อสิบเอ็ดเดือนแม่นบ่นี่
สิบเอ็ดเดือนครับ ครับ
แม่น
โอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องลูกปีศาจแดงของคุณพ่อแอมเนาะครับเนาะโอ้ตอนนี้สิบเอ็ดเดือนความสูงก็เกือบร้อยสามสิบพุ่นละครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับคุณพ่อนี่ตัวนี้
นี่น่าจะเป็นลูกตัวที่สองมั้ง
ลูก ลูกตัวที่สองลูกตัวที่สอง
อ๋อครับเออนี่อีกตัวหนึ่งนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยตัวนี้อีหยัง
ที่ไหว
อ๋อตัวนี้ ซี วาย ซี วาย ยังครับนี่
ที่ว่าศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกโอ้ครับตัวนี้หนังหนาขาใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไกลๆโอ้เล่นกับกล้องอีกนะครับเนาะอันนี้ซื้อยังไงคุณพ่อ
คือไอ้โควิดกับ
โอ้ยโควิด <laughs> ว่าซื้องัวเพิ่นเนี่ยอ๋อครั้งครั้งแรกเลย
ขอดพอดี
โอ้อันนี้จักเดือนคุณพ่อ
อันนี้ขวบหนึงแล้ว
ขวบหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่น
ซี วาย ศูนย์เก้าหกสีแดงแป๊ดเลยครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องหนังหนาขาใหญ่ครับเบิ่งบันท้ายครับ ความสูงกะสิอยู่ระหว่างยังยัง ร้อยยี่สิบปลายนะครับเนาะ ความสูง โอ้ก็พอดีครับพ่อแม่พี่น้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหก นี่แหละครับ เป็นแยกแยกจากแม่มาโดนยังคุณพ่อ
แยกมาโดนแล้ว
อ๋อแยกมาโดนแล้ว
เจ็ดเดือน
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหก กับอิหยังก็ คุณพ่อตัวนี้
สี่แสบเนาะ
ซี แซด หนึ่งสามศูนย์มันบ่ครับนี่แหละครับสิบเดือนกับเอ้ยไอ้สิบสองเดือนกับสิบเอ็ดเดือนเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
โอ้มีแต่ตัวงามๆของเพิ่นครับนี่ก็เป็นอีกคอกหนึงครับที่ตุ่มตอบ่ค่อยมีเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้
อืม
โอ้นี่หามาเบิ่งคอกที่สองเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้หัวหลุน
หัวรุนธรรมชาติ
หัวหลุนโอ้หัวโล้นหัวหลุนธรรมชาติเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
เขาเป็นลูกบิ๊กเลด
นี่แหละครับอืมอัน
ลูกบิ๊กเลด
ลูกลูกเนี้ยก็พ่อ
แม่มันนี่ลูกบิ๊กเลดครับ
โอ้แม่เป็นลูกบิ๊กเลด
ครับ
อ๋อ
ลูกหัวนอก
อันนี้ โอ้นี่แหละครับ หัวหลุนธรรมชาติอันนี้ผสมยังคุณพ่อ
ผสมแล้ว
สถานะทองเนาะ
ท้อง
ทองทองจักเดือนคุณพ่อ
ที่หาเดือนแล้ว
อ๋อทองสี่ห้าเดือนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ซุปเปอร์เอ็ก ซุปเปอร์เอ็กตัวนี้ลูก
อันนี้ลูกยังก็ครับ
ท้องท้องซุปเปอร์เอ็ก
อ๋อทองซุปเปอร์เอ็กครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ทองซุปเปอร์เอ็กเนาะครับเนาะ ทองจักเดือนก่อนคุณพ่อ
หกเดือนแล้ว
หกเดือนแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อทองหกเดือนแล้วคุณว่า นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ฟาร์มของเพิ่น เพิ่นก็สิแบ่งแยกเป็นคอกเป็นคอกนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สถานะทองครับผม โอ้นี่ก็หนังหนาคือกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ตัวงามๆครับหัวโลนหัวหลุนธรรมชาติ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกคอกครับผม เดี๋ยวคุณพ่อพาไปเลยครับ นี่แหละครับเจ้าของฟาร์มเพิ่น พ่อแอมงัวงามเนาะ อันนี้นี่เด้คุณพ่อ โอ้อันนี้ โอ้เขาไปเบิ่งในคอกเลยบอกคุณพ่อ
ผมไม่บอกก็ได้
อ่าเขาไปเบิ่งในคอกเลยเพิ่นว่าเชื่องดีเนาะ
แม่น
โอ้เพิ่นว่ามันเชื่องอ่ะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งในคอกเลยครับ อันนี้ โอ้อันนี้แม่แม่ลูกเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูก แม่ลูก โอ้ นี่แหละครับแม่ลูก
ลูกห้าเดือน
ลูกลูกลูกจักเดือนคุณพ่อ
ห้าเดือนแล้ว
ลูกห้าเดือนเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกยังก่อ
ลูกซีวาย
โอ้ลูกซีวายแม่นบ่คุณพ่อ
แม่น
โอ
ลูกที่ไหว
้ ซีวายครับโอ้ห้าเดือนเองครับโอ้หนังย่นหนัง หนังหนาครับหนังย่นดีเนาะครับเนาะ โอ้นี่แหละครับเบิ่งรอบๆอ่า แม่นี่ทับยังคุณพ่อ
ยัง
ผสมยัง
ยังยัง
ยังยังโอ้ยังบ่ทันได้ผสมเนาะนี่แหละครับแม่ลูกโคมหนึ่งเนาะครับเนาะสีแดงแป๊ดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้งัวงามคุณพ่อแอมเนาะครับเนาะ พ่อแอมงัวงามเพิ่นว่า แม่นี่สูงนี่อยู่ระหว่างร้อยห้าสิบบวกครับพ่อแม่พี่น้อง ร้อยห้าสิบบวกครับ โอ้งามของเพิ่นอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง งัวงามคุณพ่อแอมงัวงามเนาะครับเนาะอันนี้เป็นแม่ลูกโคมหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งข้างถ่ายเนาะครับเนาะ โอ้สูงใหญ่ครับผม แม่สูงใหญ่ นี่แหละครับผม งัวงามคุณพ่อแอมงัวงามเพิ่นว่า อันนี้ยังบ่ทันได้ทับเนาะคุณพ่อเนาะ
ยังยัง
อ๋อ คุณพ่อเพิ่นว่ายังบ่ทันได้ทับ อันนี้ลูกลูกตัวที่ใดนี่คุณพ่อ
ลูกแรก
ลูกแรกแม่นบ่
แม่น
อ๋อคุณพ่อเพิ่นว่าลูกแรกเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้อันนี้แม่ ลูกแรกเนาะครับ
ลูกแรก
โอ้ความสูงก็ร้อยห้าสิบบวกเนาะครับพ่อแม่พี่น้องลูกแรกแต่แม่ยังยังบ่ทันได้ผสมเนาะคุณพ่อเนาะ
ยังยัง
โอ้ลูก ห้าเดือนแต่แม่ยังบ่ทันได้ผสม โอ้ลูก ซี วาย แม่นบ่
แม่น ลูกที่ไหว
ซี วาย นะครับเนาะ หนังย่นดีนะครับนี่แหละครับรูปลักษณะ แต่ละ ตัวแต่ละตัวของคุณพ่อแอมงัวงามเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้เชื่องของเพิ่นครับ เพิ่นลูบเพิ่นคำ เลี้ยงดีครับเบิ่งดูแลดี ตุ่มตอยังบ่มีครับพ่อแม่พี่น้อง
บ่บ่มีบ่กินแล้ว
บ่มีเพิ่นดูแลดีเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้นี่ยังบ่ทันได้ผสมเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคันใดผสมกะสิอีกบ่กี่เดือนดอกคุณว่า ครับเข้ามาเบิ่งอีกคอกหนึง เดี๋ยวมุดคอกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ โอ้อันนี้อยากตื่นอยากตื่นกล้องแน่เนาะครับเนาะแต่ว่าเจ้าของเพิ่นนี่คือสิอยู่กับเพิ่นนี่คือสิเชื่องอยู่เนาะแต่ว่าอาจสิตื่นกล้องไปแน่ ครับนี่ครับแยกลูกออกแล้วบ่คุณพ่อ
ฮะ
แยกลูกแล้วแม่นบ่
ขายแล้วลูกมัน
อ๋อลูกขายแล้ว อ๋ออันนี้ แม่ท้องบ่ครับนี่สถานะท้องบ่คุณพ่อ
ท้องได้หกเดือนเนาะ
ฮะ ท้องหกเดือนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งจักหน่อยใกล้ๆเพราะว่ามันอาจสิตื่นกล้องไปหน่อยนึงแต่เจ้าของเพิ่นคือสิเชื่องอยู่ดอกกันอยู่กับเพิ่นเอง อันนี้สถานะท้องหกเดือนเนาะครับ
แม่น
อันนี้ก็ ผสมอันพ่อใดไว้ครับคุณพ่อ
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง คุณพ่อว่าผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับท้องหกเดือน ความสูงแม่นี่ก็แม่นี่มีซื้อหยังคุณพ่อซื้อบ้างไหน
คือคือสร้างครับ
โอ้ยสร้างอ๋อสร้าง สร้างนี่ความสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกคือกันครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ เปิดบ่ครับตัวนี้คุณพ่อ
เปิดเปิด
อ๋อตัวนี้เปิดไหมวะคุณพ่อ เปิดเปิดประมาณประมาณจะคะแนนครับ
ประมาณแสนเจ็ด
โอ้นี่แหละครับสิบเจ็ดคะแนนแม่นบ่คุณพ่อ
สิบเจ็ดคะแนน
โอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง อีสร้างคนว่าซื้อสร้างคนว่า <laughs> ท้องหกเดือน ผสม
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง คือกันครับ ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง คือกันครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคุณพ่อแอมงัวงามเนาะครับเนาะ เอามาบุกคอกพ่อคุณพ่อแอมงัวงามมื้อนี้ โอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆของเพิ่นอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง งามของเพิ่นอีหลีครับมื้อนี้ นี่แหละครับ คุณพ่อไอ้สองสาวนี่เปิดราคาบ่ครับนี่
บ่บ่
อ๋อยังบ่ยังยังบ่เปิดแม่นบ่ครับ อ๋อคุณพ่อเพิ่นว่ายังบ่เปิดราคาเนาะครับเนาะขอเลี้ยงไว้ก่อนเพิ่นว่าสิเอาเป็นแม่พันธุ์แม่บอกต่อบ่คุณพ่อ
แม่น
อ๋อสิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกต่อเนาะ โอ้นี่แหละครับผมเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดราคาเนาะสองสาวเนาะครับเนาะ เพิ่นสิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกก่อนแต่ว่าเพิ่นเปิดอยู่ไอ้ แม่ แม่ที่แม่สร้างนั่นแหละครับที่เพิ่นเปิดราคาไว้เนาะครับเนาะ ตัวนี้แม่สาวหน่อยเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดราคาอยู่ คุณพ่อนี่ได้ปลูกหญ้าไว้บ่ครับนี่เลี้ยงงัวนี่
ปลูกปลูกอยู่หลังของงัวนี่ไปไปเบิ่งก็ได้
อ๋อ หลังหลังคอกงัวนี่เนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยว
อืมไป
ผมสิพาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่าป่าหญ้าคุณพ่อแอมงัวงามเนาะครับเนาะว่าเพิ่นปลูกหญ้าอีหยังแหน่เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะครับ
อยู่นี่มีแต่ นี่คือ
ทีนี้คุณพ่อแอมงัวงามเพิ่นสิพาไปเบิ่งหญ้าที่เพิ่นปลูกไว้เลี้ยงเนาะครับเนาะไปไปเลยคุณพ่อ ว่าเพิ่นปลูกหญ้าอีหยังไว้แหน่ ไปเบิ่งแปลงหญ้าคุณพ่อเนาะครับเนาะนี่แม่นบ่คุณพ่อ
นี่แม่น
โอ้ยนี่เนเปียเนาะครับเนาะ แม่นบ่คุณพ่อ
กินนี่ซึ่งนี่เปียซึ่งกินนี่
อ๋อเทิงเนเปียเทิงกินนี่แม่นบ่คุณพ่อ
แพงโคลาอยู่หน้า
โอ้แพงกุลาอยู่หน้าก็มี
แม่นนี่เปียอยู่หน้าก็มี
โอ้นี่แหละครับคุณ อ่าแปลงหญ้าคุณพ่อแอมงัวงามเนาะครับเนาะ แห่งบ้านสมเจริญของเฮา สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใดอยากเบิ่งอยากชมอยากมาเบิ่งกะมาเบิ่งได้เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
อ๋อมาเบิ่งได้เนาะครับว่าเพิ่น เลี้ยงแบบใด เฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะตุ่มตองัวเพิ่นจังบ่ขึ้นทีนี้ผมมาเบิ่งหญ้าหญ้าที่คุณพ่อเพิ่นปลูกไว้ว่าเนื้อที่เนื้อที่ประมาณจักไร่คุณพ่อหญ้า
ประมาณไร่หนึ่งนี่ล่ะ
ประมาณหนึ่งไร่เนาะ
แม่น
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องหญ้าของคุณพ่อแอมงัวงามเพิ่นก็
เนี่ยถึงหมดก็สองไร่พุ่นล่ะอยู่นาอยู่นาไร่หนึ่ง
อ๋ออยู่อยู่อยู่หน้าก็มีเนาะ
อยู่นามีอยู่ไร่หนึ่ง
อ๋อครับผมอันนี้คุณพ่อแอมเพิ่นว่าอันนี้อยู่อยู่ในบ้าน
เออนี่ในบ้านไร่หนึ่ง
เป็นเนเปียแล้วก็อยู่อยู่หน้าอีก
แพงโกลา
แพงโกลาอ๋อครับผมเพิ่นก็ปลูกไว้หลายสายพันธุ์คือกันครับพ่อแม่พี่น้องหญ้า
กับเนเปีย กินนี่ก็ปลูก
เอ่อกินนี่ก็ปลูกคุณว่านี่แหละครับก็คืองัวเฮานี่ก็กินบ่ยากเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
อ๋อก็เลี้ยงแบบธรรมชาติงัวทั่วไปเนาะ
เลี้ยงแบบง่าย อืมเลี้ยงแบบง่ายๆแม่นแม่น
อ๋อเลี้ยงแบบง่ายๆคือกันเนาะ นี่แหละครับผมพ่อแม่พี่น้องอ่าคุณพ่อแอมงัวงามเพิ่นก็ว่าการเลี้ยงงัวของเพิ่นเพิ่นก็เลี้ยงมาโดนคือกันแต่ว่าแต่ก่อนน่ะเลี้ยงงัวงัวพื้นบ้านของเฮา
งัวพื้นบ้าน
ครับผมทีนี้เพิ่นก็มักงัวงามก็จังได้มาเบิ่งหันมาเลี้ยงงัวงามเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
จ้ะเลี้ยงงัวงามแล้วเพิ่นก็ว่าเลี้ยงง่ายคือกันกับงัวพื้นบ้านแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นเลี้ยงง่ายกว่างัวพื้นบ้านอีก
อ๋อ
มันกินเป็นเวลา
อ๋อกินเป็นเวลา
งัวพื้นบ้านเรากินอยู่หมดมื้อ
อ๋อกินเบิดมื้ออันนี้อันนี้นี่นี่บ่ต้องเอาออกคอกเลยมาคุณพ่อ
เอามื้อแหน่ก็เอาออก
อ๋อ
เอาพอมันได้ย่างเล่นแหน่
อ๋อแต่ย่างเล่นแหน่เอาออกออกก็ออกไว้หน้าคอกหน้าฟาร์มเฮานี่แหละเนาะ
เออ ไว้หน้าคอกหน้าบ้านนี่แหละ
อ๋อไว้หน้าคอกหน้าบ้านเฮาหน้าฟาร์มเฮานี่บ่แม่นว่าเอาออกไปเลี้ยงได้พ่อแม่พี่น้อง
หน้าคอกนี่ล่ะ แม่น บ่
เอ่อนี่แหละครับอ่า
เอาผูกให้มันย่างเล่นอยู่หน้าคอกนี่ล่ะ
น่ะนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแอมเพิ่นว่าคุณพ่อแอมเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงแบบว่าเอาไว้อยู่ในคอกเพิ่นก็บ่ค่อยได้เอาออกคอกดอกครับแต่ว่าคันเอาออกก็ผูกไว้หน้าฟาร์มเฮานี่ล่ะให้มันได้ย่างได้ปลดปล่อยจักหน่อยเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แต่บ่ได้เอาออกไปลามคืองัวพื้นบ้านเฮาเนาะ
อืม บ่
ครับผม
เอาประมาณจักสองสามโมงนี่สามโมงสี่โมงก็เอาเข้าคอกแล้ว
ครับผมนี่แหละครับ
กินหญ้า
คุณพ่อแอมงัวงามเพิ่นก็ว่ามันเลี้ยงบ่ยากก็เลี้ยงคือกันล่ะหญ้าก็พื้นบ้านเฮาก็งัวเลี้ยงงัวพื้นบ้านก็ปลูกหญ้าคือเก่าเนาะซุมื้อเนาะสมัยซุมื้อนี่
แม่นแม่น
อืมนี่แหละครับหญ้าคุณพ่อแอมงัวงามครับโอ้เพิ่นปลูกไว้งามหญ้าเพิ่นก็งามเด้ครับหญ้าก็งามครับพ่อแม่พี่น้องครับคุณพ่ออ่ามีการดูแลรักษาจั่งใดนะครับดูแลงัวของเฮาเนี่ย
ดูแลงัวก็อ่าเฮ็ดคอกให้สะอาดเนาะ
อืม
บ่ให้มีขี้นอนทับขี้ทับหยังก็ต้องเอาขี้มันออกเวลามันขี้
อ๋อตอนตอนเช้านี่เฮาคือต้องเอาขี้ออกแม่นบ่คุณพ่อเอาขี้เอามูลออกเนาะเนาะ
เนาะ ต้องเอาขี้ออกยาม แม่น
เอาออกจากคอกเนาะ
แม่น
ครับนี่ล่ะคุณพ่อเพิ่นว่า
ตอนเช้า ตอนเช้า
ครับตอนเช้าเพิ่นสิเอาเอาขี้เอามูลออกจากคอก
มาช่วงบ่ายๆอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อช่วงบ่ายคือกันแม่นบ่คุณพ่อนี่คอกเพิ่นสะอาดดีครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
อ๋อคุณพ่อวะ
มันขี้มันถ่ายยามใดก็ต้องเอาออก
อ๋อเพิ่น
เอาออกบ่ซั้นมันสิสกปรก
อ๋อนี่โอ้เพิ่นมันเก็บเนาะครับเนาะ
แม่น
ว่าแต่มีมีมูลมีขี้อยู่ในคอกนี่สิเก็บออกเลยแม่นบ่คุณพ่อ
เก็บออกเลย
โอ้คุณพ่อนี่สิบ่ให้ตกค้างอยู่ในคอกเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น
นี่คือการดูแลรักษาของคุณพ่อแอ้มงัวงามเนาะครับเนาะว่าเพิ่นดูแลแบบใดว่างัวเพิ่นจังบ่เป็นตุ่มเป็นตอนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมันมันมันเอาขี้เอามูลออกจากคอกเนาะครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับผม
ต้อง แม่น อ่าฉีดวัคซีนวัคหยัง
อ๋อคุณพ่อก็มีมีเฮ็ดวัคซีนแน่เนาะ
พร้อม แม่น
อ๋อวัคซีนก็เฮ็ดกันแน่ทุกคนล่ะเนาะผมว่าก็ก็สิเฮ็ดกันทุกคนนั่นล่ะแต่ก็อยู่เกี่ยวกับการดูแลรักษาในคอกนำเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น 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 แม่นฟอกให้สะอาด
ครับ ครับคอกให้สะอาดนี่แหละครับคอกงัวเพิ่นสะอาดครับผมแป้นเอิดเติด <laughs> นี่แหละครับคอกงัวเพิ่นเพิ่นดูแลรักษาดีครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิบ่ให้มีตกค้างอยู่ในคอกเลยครับมีจักทรายออกมานิดๆหน่อยๆเพิ่นก็สิสิเอาออกจากคอกเนาะครับคุณพ่อเนาะเก็บเลยอ๋อนี่แหละครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องฟาร์มคอกงัวของคุณพ่อแอ้มงัวงามเนาะครับเนาะ
เก็บเลย แม่น อืม
เบิ่งแต่ละคอกแต่ละนี่เนาะครับแต่ละคอกเพิ่นสิบ่ให้มีตกค้างเลยครับคันมีเพิ่นก็สิเก็บออกครับเพิ่นก็สิเอาออกจากคอกจากฟาร์มเลยครับเพิ่นสิบ่ให้ตกค้างนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องการดูแลรักษาของเพิ่นเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ผมก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอ่าคุณพ่อแอ้มงัวงามเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมเองก็ขอขอบคุณขอบคุณอ่าคุณพ่อแอ้มงัวงามเนาะครับเนาะที่ได้พามาชมคอกมาชมฟาร์มของเพิ่นงัวงามของเพิ่นเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับผมครับมื้อนี้ผมก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาชมมาเบิ่งงัวงามนำกันเนาะครับเนาะคอกฟาร์มของคุณพ่อแอ้มงัวงามครับมื้อนี้ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ผมเองสอปิ่นแก้วก็ขอใส่คำว่าสวัสดีครับผม